ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งหนูนะครับนี่ครับเจ้าของหนูครับเซแอนะครับนี่ก็
ให้อาหารยามเว้น
ให้อาหารยามเว้นครับ หนูกำลังกินแงะอยู่นะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ
ใส่กลางนะ ต้องกลาง
อ่าติด
อย่าเสียงดัง แต่ว่าบอกมาเลย มันพัดออกมา เดี๋ยวมันก็ถึงกับนอน
มา
คนไปจองมาใส่กระด้างมาคืนมัน แต่จะกิน
เท่านี้ห้างบ่ครับอหย่างนี้
หืม
เท่านี้มั้ย
อาศัยคนอธิบายว่าข้างใดเพราะว่าอันนี้ เฮ็ดทดสอบ
โอ้เฮ็ดเล่นๆแม่นบ่
เฮ็ดทดสอบมันสิคือเกิดบ่
ตอนนี้ก็หนูกำลังกิน เขามาเม็ดข้าวโพดนะครับ เม็ดข้าวโพดบดนะครับ นี่ก็โฆษณานะครับด้านผมมีขายครับด้านปอเจริญทรัพย์นะครับ พาณิชย์นะครับมีขาย โอ้อันนี้ก็โอ้หลายหลายหลาย มีหัวสองร้อยมาไหน
บ่
มันร้อยกว่า
หืมบ่ฮอดร้อย
แม่นบ่
หกสิบ
นี่นี่ครับ ของหนูครับฟาร์มหนู อยากมาเบิ่งครับติดต่อได้เลยนะครับ อ่า โอเคครับวันนี้ขอบพระคุณในไลน์นะครับนี่ นี่สวัสดีครับสามีนะ